สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางลาวพัฒนา ของพ่อสวัสดิ์กันเด้อพี่น้องเด้อของพ่อสวัสดิ์ วันจันทร์ที่สิบหก กันยายนสองห้าหกเจ็ด หลังรัฐบาลไทยออกเนาะพี่น้องเนาะสองทุ่มครึ่ง มื้อวันศุกร์ที่สิบสามลาวพัฒนาสามตัวบนมันออกหก สี่เจ็ดล่างก็คือหนึ่งหก ของพ่อสวัสดิ์นี่คือ เลขวิ่งกับเขาหก จับคู่เขาหนึ่งหกตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือเขาหนึ่งหกตรงๆเข้าหนึ่งหกตรงๆแต่บ่เขาตัวเน้นบ่เขาตัวเด่นเพิ่นให้เด่นที่หา พวกนี้เพิ่นเด่นหา หาหนึ่งเลขออกหกหนึ่งหก เพิ่นเด่นที่ ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าหก เข่าตัวร่องนะพี่น้องเข่าตัวกันตัวร่องของเพิ่น คือเข่าหนึ่งหกตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ ของพ่อสวัสดิ์ เอฟ ซี พี่น้องท่านใดสนใจเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ เข้ากลุ่มเข้าฟรีบ่ได้เสียเงิน เข้ากลุ่มเข้าฟรีบ่ได้เสียเงินดอกพี่น้องนี่ ไอดีไลน์มาได้ เข้าฟรีออกฟรีบ่ได้เสียเงินจักบาท ลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์ รัฐบาลไทยก็ออกสี่โมงเนาะพี่น้อง วันจันทร์ สิบหก เตรียม โอ้ เตรียมสมุดดินสอจดไว้ได้อพี่น้องเอ้ยเพียลืม เพราะว่ามันก็คือจังว่าล่ะ มันมีสองอย่าง ทั้งรัฐบาลไทย <coughs> ลาวพัฒนาลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ ลาวพ่อสวัสดิ์ วิ่งบนล่าง แต่พ่อเพิ่นเขียนเด่นเนาะแต่แอดเขียนว่าวิ่ง วิ่ง วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง สาม วิ่งบนล่างสามกับสี่ สามกับสี่บ่มีตัวเน้นคือเก่าพี่น้อง เลขวิ่งเพิ่นบ่เน้นเพิ่นบ่เด่นให้ แต่จับคู่เพิ่นเน้นให้อยู่ ส่วนจับคู่ ศูนย์สี่ สามศูนย์ หนึ่งสี่ สามหนึ่ง เก้าสี่ นำเก้าสี่มานี่ สามหวดเอาไปออกจากหวด เก้าสี่ สามเก้า หกสี่ โอ้สุดพอดีเลย หกสี่ สามหก เอาใส่กลางนะพี่น้องตัวที่เก่าเก่าคู่บนล่างไปกับ สาม สี่นี่ บ่งงเนาะพี่น้องบ่ไล่ตาหรอกจิ มาเบิ่งตัวเพิ่นเน้นบัดนี้ เก้าคู่บนล่างไปกับ ตัวเพิ่นเน้นนี่คือสี่ศูนย์ ศูนย์สี่ เก้าสี่ สามศูนย์ เก้าสาม เพิ่นเน้นให้สี่คู่นะพี่น้องเด้อเน้นสี่คู่ เน้นสี่คู่บนล่างไปกลับ ตัวเน้นนะพี่น้องนี่ ตัวเด่นตัวเน้น สี่คู่ ตัวเน้นของ ตัวเน้นของเพื่อนเพื่อนนี่ขีดเส้นใต้นะพี่น้องเด้อ นี่ สามกับสี่ ศูนย์สี่หนึ่งสี่เก้าสี่หกสี่ สามสี่ สามศูนย์สามหนึ่งสามเก้าสามหก ตัวเพิ่นเน้นตัวเพิ่นเด่นนี่ก็คือนี่เพิ่นขีดเส้นใต้นี่ ศูนย์สี่สามศูนย์เก้าสี่สามเก้านี่พี่น้องเด้อ นี่นี่ลายมือของพ่อเพิ่นส่งมาให้ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตัวใหญ่นี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเดียวกัน นะมักชอบตัวใดก็พิจารณาไป บ่มักเข้ากับผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เอา ขอให้แตกขอให้เข้าอีก คืองวดที่ผ่านมากันหนึ่งหกตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งหกตรงๆ เอฟ ซี ที่ติดตาม ที่เบิ่งกับขี้รู้เนาะพี่น้องว่าเลขเพิ่นเข้าตัวใดเอา ขอบบุญขอบคุณพ่อสวัสดิ์หลายครับผมคอยพี่น้องเฮา มันหมานเฮงๆปังๆกันมืออื่นนี่รับสองต่อสองเบิ่นกันเลยทั้งรัฐบาลไทย ทั้งเลขลาวเนาะพี่น้องเนาะเอาฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจพารวย ที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม